สวัสดีครับ สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะฮะวันที่ 16 เดือน 11 ปี 66 นะฮะนี่คือเหรียญเจริญพรนะฮะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะเจริญพรบนนะฮะนี่คือรายการรูปไข่ เหรียญเจริญพรรูปไข่นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งสวยๆเลยนะปี 2564 นะฮะนี่คืองานที่ระลึกนะฮะ งานที่ระลึกฉลองพระประธานนะฮะ วัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะโอ้โห รายการนี้เป็น ทองแดงผิวรุ้งเดี๋ยวส่องให้ดูนะขึ้นรุ้งสวยงามมากนะฮะรายการนี้บอกเลยว่า ความสวยสดงดงาม 101% นะฮะบอกว่าสวยเกินร้อยอ่ะสวยเกินร้อยนะฮะโอ้โหงามแท้ๆไอ้นายเอ้ยใครอยากเก็บรายการนี้สนใจทักได้เลยฮะนี่คือ หลวงปู่มหาศิลาดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับ สังคติ ตอกสอสลาตรงสังคติรอยปั๊มลึกๆนิ้วมือติดชัดเจนคมๆแบบนี้และเลขโค้ด run number 8647นี่คือ เจริญพรบนรูปไข่หลวงปู่มหาศิลาครับโอ้โห สวยสดงดงามบอกเลยว่าประกันแท้ให้นะคะ นี่คือกล่องเดิมให้นะกล่องเดิมปี 2564 โอ้โห อัดจืบอัดจืบเก็บรายการนี้มีปัญหาเนี่ยแน่นอน <laughs> เจริญพรรูปไข่นะฮะนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูขอบตัดนะฮะ ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะฮะ คือตอนนี้ผม ถ่ายกลางคืนนะฮะ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เรื่องภาพนะฮะ เหรียญก็สวยมากนะฮะต้องดูกลางวันนะครับเหรียญสวยมากเหรียญแท้สวยจริงๆนะฮะ นี่คือ ขึ้นรุ้งสวยๆตีกล้องบางทีเจอไฟก็จะสะท้อนนะพี่นะตีกล้องเจอไฟบางทีก็จะสะท้อน นี่นะครับ จมูกร้อยๆไม่ผ่านการใช้งานนะฮะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะดูผิวตึงๆแบบนี้ประกันแท้ให้นะฮะประกันแท้ให้นะฮะมาเจอกันวันที่16แบบนี้ ใครถูกหวยรวยรางวัลก็ต้องจัดไปซะแล้วนะฮะ0614301993นะฮะ0614301993โทรมาได้เลย ขออย่างเดียวอย่าโทรมายืมตังค์เพราะว่าผมก็ไม่มีนะฮะโอ้โห ยินดีที่ได้รู้จักกันทุกๆคนโทรมาพูดคุยพูดจากันได้ครับโทรมาเล่นๆพอดีตอนนี้ผมก็เงาๆอยู่นะ ไม่เหงาหรอกผู้เล่นนะฮะเด็กเยอะแถวบ้านเด็กเยอะฮะ อ่ะรูปไข่เจริญพรบนนะฮะหลวงปู่มหาศิลานะฮะเป็นงานฉลองพระประธานนะฮะรายการนี้ทองแดงผิวรุ้งสวยๆอยากเก็บรายการนี้ทักได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะฮะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆสำหรับผมเนี่ย คือ ผู้จัดทำคลิป เจอโฆษณาก็อย่าเลื่อนผ่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราก็แล้วกันเราไม่มีทีมงานมีผมคนเดียวนี่แหละครับ โอเคหอมปากหอมคอพอหอมปากหอมคอ3 นาทีก็มีแหงเด้อพี่น้องเด้อ3 นาทีก็มีแหง สุดท้ายท้ายสุด ขอบารมีของหลวงปู่นะฮะ ประสิทธิ์ประสาทพรนะฮะให้ทุกท่านนะฮะอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะฮะ เหม็นคำว่าสาธุกัน ด้วยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจสมความตั้งใจ แต่ขออย่างเดียวขอให้ ยึดมั่นตั้งมั่น เป็นคนดีของสังคมนะฮะ ทำประโยชน์ไม่ได้แต่อย่าเป็นภาระฮันแน่ฮันแน่ สุดท้ายนี้ไปแล้วนะฮะ ไม่ใช่แค่3 นาทีแล้วปาไปเกือบ5 นาทีแล้ว โอเคนะครับมีกล่องเดิมให้นะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ